สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Time to Go เที่ยวไปเลาะไปครับผม ก็สำหรับทริปนี้เราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดสตูลนะครับ เพื่อที่จะลงไปเกาะหลีเป๊ะกันครับ ทริปนี้เราเดินทางด้วยรถยนต์ครับ ไม่ได้เดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์เหมือนคลิปที่ผ่านๆมา เพราะว่าทริปนี้เราไปกับเดอะแก๊งกันครับผม
โลนึงก็ได้นะผมว่าหมดโลนึงก็หมด
ระหว่างทางเราก็พลาดไม่ได้นะครับ ที่จะแวะจังหวัดตรังเพื่อที่จะกินหมูย่างเมืองตรังกันครับ และเราได้ฝากท้องมื้อเช้าที่ร้านโกปีสมบัติ จะว่าไปก็เรียกได้ว่าไปเปิดร้านช่วยเขาเลยก็ว่าได้ครับเพราะไปเช้ากันเกิน
แล้วฉากตอนลุงสับหมูเหมือนอยู่นะ
วันนี้เราไปไหนกันครับ วันนี้เราไปไหนกันครับไปไหนอะ ยังพี่รอแก้วเยติ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ น้องๆทุกท่านนะครับที่มาจากภูเก็ตนะครับ ที่ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ชื่อปอนะครับ หรือเรียกว่าไกด์ปอนะครับ และก็ ทำงานที่บริษัทสตูลซีทัวร์นะครับ ซึ่งวันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่ทุกท่านมาเยี่ยมเยียนนะครับ สามคนก็มีน้องเท่นะครับ น้องป๊อกแล้วก็ลุงต๋องนะครับ แล้วก็สะใภ้ทั้งหลายนะครับ แพ็กเกจที่ซื้อนะครับเป็น3 วัน 2 คืนนะครับพักโรงแรมมอลเทนนะครับ ห้องพักจะเป็น Grand Deluxe เอ้ย Grand Garden Room นะครับ ห้องพักรวม เรือไปกลับแพ็กเกจนี้นะครับ รวมห้องพักแล้วก็เรือไปกลับนะครับ แล้วก็ไปดำน้ำแล้วก็จะมีดินเนอร์ให้หนึ่งมื้อนะครับ ซึ่งวันแรกเราจะเป็น free day ส่วนวันที่2นะครับ เราจะไปดำน้ำกัน แล้วก็มีดินเนอร์หลังจากดำน้ำนะครับ วันนี้นะครับก็น้องๆก็ได้มา สนใจที่จะไปทริปเป็น Sunset Trip Sunset Yacht นะครับ ก็เรือจะมารับเราประมาณ4โมงที่โรงแรมนะครับ หลังจากนั้นก็จะพาเราไปล่องเรือ เรือยอชต์ดูพระอาทิตย์ตกครับ แล้วก็ส่งกลับโรงแรมนะครับ ส่วนวันที่ 2 ก็จะมี บริษัทดำน้ำนะครับ มารับเราที่หน้ารีสอร์ทเลย เวลา9โมงครึ่งซึ่งจะมีไกด์ปอมากับเรือด้วยมารับน้องๆนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากเอาแค่พอก กันแดดให้หนาๆแต่จริงๆแล้วอยากแนะนำว่าพกกันแดดไปด้วยทุกๆครึ่งชั่วโมงบอกเลย พี่อย่าลืม กรุณาใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับลูกค้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ ท่าเทียบเรือเกาะตะรุนเตาตะรูเตา
ตาลูเตา
ตะลูเตา ตะลูเตา
ใช้ต้องตัดผ้าให้จ้ะ
จำชื่อเรือ เรือด้านบนนะครับ ระวังเรือแต่ระวังเรือแต่ นะทุกท่านต้องจำชื่อเรือนะครับผม ส่วนห้องน้ำนะฮะห้องน้ำจะมีสองจุดนะครับจุดแรก ซ้ายมือครับซ้ายมือด้านหลังร้านค้าสวัสดิการที่หนึ่งนะ ส่วนจุดที่สองจะอยู่ด้านหลังอาคารจอดช้างทะเลนะห้องน้ำนะครับ
อันนี้เขาพักที่นี่ได้ด้วย อ๋อ
ส่วนนักเที่ยวท่านใดต้องการซื้อเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ
ของเบตาใช่ไหมครับ
แล้วก็ขนมขบเคี้ยวต่างๆนะ
เมื่อกี้เปิดไว้แล้วแต่ว่าตอน
เรียนเชิญได้เลยครับที่ร้านค้าสวัสดิการด้านซ้ายมือนะครับส่วนด้านขวามือน่าจะเป็นไอศกรีมกะทินะฮะซึ่งถ้วยละประมาณ 40 บาทนะ
81 ซื้อเอาพี่ 60 บาทถ้าซื้อตามอุทยานสิรินาถก็มี
ซึ่งอร่อยมากนะอร่อยมากนะเพราะมีเจ้าเดียวนะไม่มีข้อเปรียบเทียบเลยนะเหมาเองนะว่าอร่อยที่สุดในเกาะแล้วนะฮะ ใช่
ลองถาม
เบาหวานความดัน
ที่ นี่มีขายพาสปอร์ตนี้ไหม
เบาหวานไขมันนะครับความดัน
อ๋อบน มีแค่ท่าเรือ
เรียนเชิญนะครับนักเที่ยวท่านใดนะต้องการสักการะเจ้าพ่อลุงเต่านะเลี้ยวขวาได้เลย
เดี๋ยวค่อยให้พี่ปอปั๊บ
ถ่ายรูปตรงนี้จ้าเกาะตะลุเตา
นะ เพราะว่า บางท่านนะจำชื่อเรือไม่ได้เลยนะฉะนั้น ปกติแล้วทุกท่านต้องจำชื่อเรือนะครับ
ใกล้โดนหักคะแนนครับ
จำชื่อเรือและหมายเลขเรือด้วยนะครับนะ
โอ้ย ข้ามใช่ไหม เรายืนตรงนู้นก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยไปถ่ายตรงนี้ ใครจะขอรูปขอเต้า
เกาะตะรุเตา เป็นเกาะหลักเกาะใหญ่ที่สุดในอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ซึ่งประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่จำนวน 51 เกาะ ตั้งอยู่ในช่องแคบมะละกา ในท้องที่ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ด้านใต้ของเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ห่างจากเกาะลังกาวีของมาเลเซีย 4.8 กิโลเมตร ในปี พ.ศ. 2479 มีการประกาศพระราชบัญญัติกักกันผู้มีสันดานเป็นโจรผู้ร้าย กรมราชทัณฑ์จึงหาสถานที่ที่มีภูมิประเทศเหมาะสม
คุกก็อยู่ด้านบนโน้นเลย
ซึ่งในที่สุด ได้เลือกเกาะตะรุเตา
ครับ
และจัดตั้งขึ้นเป็นทัณฑสถาน
คืนหนึ่งปิด 3 ทุ่มไฟดับหมดเลย
นี่เหรอ
เขาปิดไฟ3 ทุ่มเข้าห้องน้ำอะไรก็ต้องมืดอ่ะ
โอ้โห ครับ
จะมาเอา เดี๋ยวรอกระเป๋าก่อน
โอ้ยร้อน
ทำอะไรอ่ะ รอกระเป๋า
ตอนนี้ถึงหลีเป๊ะแล้ว
ให้เรือมันเช็คอีกทีได้ไหม
แต่เกิดปัญหาครับ กระเป๋าหายครับ
เหลือเวลาอีก2 ชั่วโมง
กระเป๋าหายไปหนึ่งใบกระเป๋าพี่ไก่หายหนึ่งใบครับตอนนี้ ไปดูดิ
บ่ออะไรบ่อบำบัด
มี
แต่ว่า ล่าสุดก็
เออไม่
ไม่
เรื่องบัตรประชาชน และนี่ คือห้องพักของเรานะครับ นี่คือวิวห้องพัก ตะโกนพร้อมกันว่าเอาละหมอ โอเค นี่คือห้องพักของเรานะครับ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือ ห้องอาบน้ำมี shower rain ด้วย ไม่ได้ ส่วนฝั่งนี้ <coughs> ฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องส้วม แน่จริงๆด้วย โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ตอนเย็นครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ 4:07 น.เรากำลังจะไป ลงเรือยอชกันนะครับ นี่เรากำลังเดินไปที่ล็อบบี้เพื่อนัดพบเจอเพื่อนสหาย
แป๊บเดียว น้องอยากล้างไหม น้องอยากล้างไหมไม่มีโอเคครับ เดี๋ยวลงเรือ
ไปเดินไป ขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นเรือนะครับ ขึ้นเรือยอช ที่จองไว้ โดยนำทีมโดย ไกด์ปอครับผม
ไม่ใกล้อยู่ ลื่นครับลื่น ระวังลื่นนะครับระวังลื่น
นี่ลงก่อนเลย
ใช่ใช่ เปียกแล้ว
ขยับด้านหลังหน่อยครับ ขยับด้านหน้านิดนึงก็ได้ครับ สตาร์ทได้ไหมอาจารย์ ระวังครับระวังครับสตาร์ทเลยครับ ขยับหน้าก็ได้ครับ ขยับนิดนึงครับ ด้วยครับ
ดึงดึง เกาะเรา เกาะเราหน่อย ขอโดผิดคนเกาะเราคนนู้น
อยากตกน้ำไหมครับ
ยาก
ปลาเต็มเลยอ่ะ
ใช่ครับ ลง YouTube ครับ
สิ้นปีด้วยแหละ
<laughs> สิ้นปีกว่าจะได้ตัด
ย้อนแสงก็สวยมากเท่แกหล่อมากเลย ย้อนแสงนะ ใช่
เดียวอ่ะ
ใหญ่กว่า อย่าเชียร์ไปตอนนั้นเลยเดี๋ยวเลี้ยวไปตอนนั้นนั่น อย่าเชียร์มัว
เหมือนรอบนี้เร็วกว่ารอบก่อนๆนะ
มันเร็วขึ้นเลยนะ
รอบนี้เร็วนะพี่ บอกไง รอบก่อนกว่าจะถึงนะ
ไม่กี่คน
อ่า
เร็วรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายนี่เร็ว
กัปตันฝีมือกัปตันฝีมือ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ ครับไม่เป็นไรครับ ถึงฝั่งแล้ว เกือบตาย
นักท่องเที่ยว
เกือบกลายเป็นผู้ประสบภัย ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหน
Walking Street
ใช่เหรอ
ถนนคนเดิน ใช่ เราเดินตามไกด์ปอ ไกด์ปอเหนื่อย ไกด์ปอเหนื่อย
ข้าวสวย โถหนึ่ง
เราก็จะไปดำน้ำกันนะครับ นี้ เรือนัด 9 โมง แต่ว่าพอดีฝนตกเมื่อคืนก็เลยเลื่อนเวลาเป็น 10 โมงครับตอนนี้น้ำกระแสน้ำ เริ่มไม่แรงเหมือนตอนเช้าๆ ก็ตอนนี้นี่คือทางลงเดินจาก ที่โรงแรมครับไปที่หน้าหาด นี่เป็นร้าน บาร์ของโรงแรม ใช่ไหม
เรือมาก เธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้า
นี้เรากำลังจะไปไหนครับ ตอนนี้ ข้างหน้าเราจะเป็นโซเดียก
Touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. Said I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
เอาไหมเอาไหม
ซึ่งหินนั้นมันจะเป็นหิน กลมสีดำซึ่งเกิดขึ้นจากธรรมชาติ คือทั้งเกาะนั้นจะเป็นหินหมดเลยเป็นหินกลมสีดำ
ตอนนี้มันทะเล
เขินอ่ะ ไม่เขิน
ชน จะว่ายมาใต้เรือแล้ว
ของลุงมันรัดคอไหม
ตอนนี้เราถึงจุดดำน้ำนะครับ ข้างๆเกาะหินงาม ตรงนู้นจะเป็นเกาะหินงาม แต่ตอนนี้ครับ
เดี๋ยวเข้ามาฝั่งนี้เลยครับ จากนั้นก็จะ
<laughs>
เกาะหินงาม เป็นอีกหนึ่งอันซีนหนึ่งเดียวในไทยของอุทยานแห่งชาติตะรุเตา จังหวัดสตูล เกาะขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยก้อนกรวดสีดำมันวาว เกาะหินงามแห่งนี้นับเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกในไทย และแห่งที่ 5 ของอาเซียน ทั้งหาดจะเต็มไปด้วยก้อนหินสีดำ ไซส์เล็กใหญ่แตกต่างกันไปหลายขนาด แต่ลักษณะที่คล้ายกันทุกก้อนก็คือ ความกลมเกลี้ยงที่พอโดนน้ำและแสงแดดสาดส่องแล้ว จะกลายเป็นสีที่มันวาววับที่สวยงามมาก
และนี่คือไกด์ของเรานะครับ ไกด์หนักกว่ารถตัวอีก
เจ็บไหม
นี่เราคุ้มนะเห็นปลาวาฬด้วยครับ ตอนนี้เรามาถึงเกาะที่ไม่ค่อยมีคนจะมากัน เราได้พบกับ สิ่งมีชีวิต
ตัวหนึ่ง มันอาศัย ภูเขาไฟ ระเบิด ตอนนี้มันใช้ชีวิตอยู่สั้นมาก มันกำลังจะตายแล้ว
อ๋อผ่านโขดหินผ่านโขดหินผ่านโขดหินใช่ไหม ปัง เอาหัวลงปักก็ได้ เอาไป กระโดด
ได้ ว้า
ปลาได้ขัดจังหวะพี่ปลานี่ปั้มเข้าหัวปลา เอาเลย
ถ้าโดดทำไมไม่งาม
สำหรับทริปหลีเป๊ะ 3 วัน 2 คืนก็จะประมาณนี้นะครับ และขอบคุณไกด์ปอ manager บริษัทสตูลซีทัวร์ครับ ที่ดูแลและทำให้ทริปนี้ของเราสนุกขึ้นไปอีก ก็หากใครมี plan ที่จะไปเที่ยวหลีเป๊ะอยู่แล้วนะครับ แนะนำเลยครับ สตูลซีทัวร์บริการดีประทับใจแน่นอนครับผม ทริปนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม YouTube Channel ช่อง Time to Go เที่ยวไปเลาะไปครับ ทริปหน้าเราจะไปไหนติดตามกันได้นะครับ
ตอนนี้นะคะเราถึงท่าเทียบเรือแล้วนะคะ กำลังจะกลับขึ้นเรือ
อ๋อ ก็พาไป
พี่ผมได้แค่นี้เหรอ
ใช่จ้ะ
มีโอกาสแล้ว
เอ๊ะ เขาพายด้วยรองเท้า